สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะทุกคนพลอยจะมาแนะนำสินเชื่อมอเตอร์ไซค์นะคะ ทุกคนจากบริษัทศรีสวัสดิ์นะคะเงินสดทันใจนั่นเองค่ะทุกคนว่าเรานะคะจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะหรือว่าเขามีเงื่อนไขอะไรบ้างค่ะ ซึ่งสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องการใช้เงินก้อนหรือว่าต้องการกู้นะคะ ตัวสินเชื่อของศรีสวัสดิ์เนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเลยค่ะทุกคนโดยในวันนี้นะคะถ้าใครเข้ามาแล้วนะคะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะคะทุกคนก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนณวันนี้นะคะใครอยากทราบรายละเอียดเกี่ยวกับสินเชื่อจากของศรีสวัสดิ์นะคะของตัวมอเตอร์ไซค์นะวันนี้นะคะพลอยจะมีการทิ้งลิงก์การสมัครไว้ให้ที่ด้านล่างค่ะ เพื่อนๆนะคะสามารถไปกดที่ลิงก์ด้านล่างนะคะแล้วก็ไปสมัครตามพร้อมๆพลอยกันได้เลยค่ะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพลอยจะบอกรายละเอียดแล้วก็คุณสมบัติของคนที่อยากจะสมัครกันด้วยนะคะว่าต้องใช้อะไรกันบ้างนะ ซึ่งถ้าวันนี้นะคะใครพร้อมแล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือนะคะแล้วก็ไปสมัครตามพร้อมกันได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลย โอเคค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่หยิบโทรศัพท์มาแล้วนะคะทุกคนเรามาเริ่มสมัครตามพร้อมกันได้เลยค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆนะคะ กดตามที่ลิงก์ด้านล่างตามที่พลอยบอกเนาะเราจะมาโผล่สู่หน้าเดียวกันในหน้านี้เลยค่ะ ก็สำหรับหน้านี้นะคะก็จะเป็นสินเชื่อนะคะจำนำเล่มทะเบียนนะคะ รับวงเงินสูงค่ะ ดอกเบี้ยต่ำนะคะแล้วก็ผ่อนอยู่ก็กู้ได้ค่ะทุกคน โดยถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะคะทุกคนนะดอกเบี้ยเนี่ยเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 0.49% เท่านั้นต่อเดือนเนาะส่วนรถยนต์นะคะก็จะอยู่ที่ 0.59%ต่อเดือนค่ะ แต่ในคลิปนี้นะคะพลอยจะมาบอกตัวสินเชื่อมอเตอร์ไซค์กันค่ะทุกคนสำหรับใครที่มีรถมอเตอร์ไซค์อยู่เรามาฟังสินเชื่อตัวนี้กันค่ะเพื่อนๆก็ให้เรานะคะเลื่อนไปที่ด้านล่างเลย หรือว่าถ้าใครอยากสมัครเลยนะคะสามารถกรอกข้อมูลตรงนี้แล้วส่งข้อมูลได้เลยเนาะแต่ว่าพลอยนะคะขอเล่ารายละเอียดแล้วก็อธิบายรายละเอียดให้ฟังกันก่อนค่ะทุกคน โดยตัวสินเชื่อมอเตอร์ไซค์ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเงินไม่พอใช้หรือว่าใครต้องการใช้เงินด่วนนะคะ วงเงินสูงนะคะจำนำมอเตอร์ไซค์รับรีไฟแนนซ์ด้วยนะคะทุกคนนะเงินสดทันใจนะคะ ดอกเบี้ยต่ำเนี่ยเพียง 0.49%อย่างที่พลอยบอกไปค่ะทุกคน โดยสินเชื่อตัวนี้นะคะเขาบอกว่าอนุมัติไวนะคะ รับเงินเนี่ยใน 15 นาทีเลยนะคะทุกคนแล้วก็ไม่ต้องโอนเล่มทะเบียนนะคะทุกคนนะที่สำคัญเนี่ยจำนำเล่มมอเตอร์ไซค์นะคะไม่ต้องใช้คนค้ำประกันเลยนะคะทุกคนฟรีค่าธรรมเนียมค่ะ ไม่ต้องใช้สลิปนะคะแล้วก็ไม่เช็คประวัติทางด้านการเงินด้วยเนาะโดยสามารถเลือกผ่อนนานนะคะ ได้สูงสุดเนี่ยถึง 36 เดือนกันเลยค่ะทุกคน โดยตัวศรีสวัสดิ์นะคะเขาก็มีบริษัทเนี่ยกระจายอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะทุกคนรวมๆแล้วเนี่ยมีกว่า 550 สาขาเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะสินเชื่อของเขาเนี่ยไว้ใจได้อย่างแน่นอนค่ะทุกคน ทีนี้นะคะทุกคนสำหรับใครที่ฟังมาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบโอเค ฉันรู้สึกโอเคกับเงื่อนไขนะคะทุกคนนะเรามาดูในส่วนเอกสารนะคะที่ต้องเตรียมในการขอยื่นกู้นะคะ โดยใช้ตัวสินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์กันค่ะ โดยเอกสารที่จะใช้นะคะทุกคน อันแรกนะคะทุกคนคือบัตรประชาชนค่ะ อันที่2นะคะคือทะเบียนบ้านของเรานั่นเองค่ะทุกคน อันที่3นะคะก็คือเล่มทะเบียนรถตัวจริงนะคะ ที่ปลดภาระแล้วนะคะทุกคนนะแล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะ คือสมุดบัญชีนะคะ เพื่อรับโอนเงินนั่นเองค่ะ โดยเอกสารเพิ่มเติมนะคะสำหรับใครที่ต้องการใช้เป็นลักษณะของ รีไฟแนนซ์เนาะก็จะต้องมีเอกสารเพิ่มเติมดังนี้นะคะ ก็คือเอกสารแสดงรายได้นะคะ ถ้ามีสำเนาเล่มทะเบียนรถนะคะ แล้วก็เอกสารสัญญาไฟแนนซ์ปัจจุบันนะคะ หรือว่าการค่างวดนะคะทุกคนนะแล้วก็เอกสารบิลใบเสร็จย้อนหลัง1งวดนะ อันนี้ก็จะเป็นแยกย่อยออกมาสำหรับคนที่จะใช้ในลักษณะ Refinance นะคะทุกคนนะโอเคค่ะทุกคนทีนี้เรามาดูคุณสมบัตินะคะของผู้ที่จะสามารถยื่นกู้สินเชื่อตัวนี้ได้นะคะอันแรกเลยนะคะต้องเป็นคนที่มีสัญชาติไทยค่ะโดยอายุเนี่ยอยู่ที่ 20 ปีนะคะถึง 65 ปี มีรถมอเตอร์ไซค์นะคะเป็นของตัวเองนะและโอนกรรมสิทธิ์เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนะแล้วก็อายุรถเนี่ยจะต้องไม่เกินนะคะ 15 ปีด้วยกันค่ะทุกคนโดยการพิจารณาเนี่ยก็จะเป็นไปตามเงื่อนไขของบริษัทนะคะทุกคนนะโอเคค่ะทุกคนและนี่นะคะก็คือรายละเอียดนะคะตัวสินเชื่อมอเตอร์ไซค์ของศรีสวัสดิ์ค่ะสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะเรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันเข้าเงื่อนไขทั้งหมดเลยนะคะแบบตัวคุณสมบัติของสินเชื่อตัวนี้ก็โอเคนะคะดอกเบี้ยก็โอเคนะคะทุกคนเราเนี่ยสามารถเลื่อนกลับมาที่ด้านบนของลิงก์ที่พลอยบอกได้เลยนะคะทุกคนนะแล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะกรอกได้เลยนะคะเป็นชื่อนามสกุลของเรานะคะเบอร์โทรศัพท์มอเตอร์ไซค์นะคะก็คือสินเชื่อตัวนี้ค่ะแล้วก็เลือกไว้เลยนะคะเป็นลักษณะของมอเตอร์ไซค์เนาะแล้วก็สถานะการผ่อนค่ะทุกคนว่าเพื่อนๆเนี่ยผ่อนหมดแล้วนะคะหรือว่ากำลังผ่อนอยู่ก็สามารถติ๊กไปได้ค่ะหลังจากนั้นนะคะมันจะมีตัวปุ่มเล็กๆคำว่ายอมรับเพื่อนๆกดติ๊กไปได้เลยนะคะแล้วเราก็กดคำว่าส่งข้อมูลค่ะทุกคนหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยทำการส่งข้อมูลไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็รออยู่บ้านได้เลยนะคะให้ทางศรีสวัสดิ์เนี่ยเขาทำการติดต่อกลับค่ะพอพนักงานโทรติดต่อกลับมาหาเรานะคะเราเนี่ยก็สามารถพูดคุยกับพนักงานได้นะคะว่าเฮ้ยการกู้ยังไงหรือว่าใครมีคำถามสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยสามารถสอบถามกับพนักงานที่โทรกลับมาได้เลยนั่นเองค่ะทุกคนและสิ่งสำคัญนะคะของการกู้เงินนะคะหรือว่าการขอสินเชื่อเนี่ยก็คือพออยากจะเน้นย้ำเรื่องอัตราดอกเบี้ยนะคะทุกคนนะสำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองอ่ะต้องการใช้เงินก้อนนะคะต้องการยื่นกู้เนี่ยอย่าลืมคำนึงถึงดอกเบี้ยด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ศึกษาด้วยว่าเฮ้ยการทำจ่ายดอกเบี้ยของเขาเนี่ยเราจะต้องจ่ายดอกเบี้ยคืนยังไงนะคะทุกคนเพราะว่าเวลาเราทำเรื่องกู้เนี่ยดอกเบี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะมันจะขึ้นว่าเราเนี่ยผ่อนไหวหรือผ่อนไม่ไหวด้วยนะคะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมดูเรื่องอัตราดอกเบี้ยกันค่ะโอเคค่ะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะก็มาฝากกันเอาไว้เท่านี้นะคะสำหรับสินเชื่อมอเตอร์ไซค์ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะคะกดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยค่ะส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับและที่สำคัญนะคะใครอยากสมัครตามกันนะคะสามารถไปกดที่ลิงก์ด้านล่างนะคะแล้วก็กดสมัครตามของพลอยกันได้เลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย